สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชม แปลงปลูกต้นยางนานะครับผม พื้นที่ปลูกตรงนี้จะอยู่ที่ห้าไร่นะครับพี่น้อง ระยะที่ปลูกก็สามคูณสามเมตรครับ ตรงนี้พื้นที่เก่าปลูกข้าวโพดนะครับพี่น้อง ต้นกล้าครับ ต้นกล้าก็เล็กเหลือเกินนะครับ ต้นละสิบบาทนะครับ ลงเชื้อเห็ดนะครับ ก็ลงเชื้อเห็ดมารอบหนึ่ง มาลงเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นสองรอบนะครับ คอยติดตามกันครับพี่น้อง พื้นที่สร้าง พื้นที่สีเขียวนะครับ พื้นที่สีเขียว ยังใหม่นะครับ กับการปลูกไม้ป่านะครับ ไม้ป่าไม้ยางนา ตอนนี้อาจจะ น้ำขังครับช่วงนี้ฝนตกเนาะฝนตกทุกมื้อเลยครับช่วงนี้ ต้นกล้าบางต้นก็อาจสิเฉานะครับ ก็แก้ไขกันไปครับสำหรับการปลูกป่าเนาะบางพื้นที่ก็ จะเป็นที่ลุ่มๆนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง ฝนออกก็จะมาปรับ แต่งนะครับ เป็นให้เป็นร่องน้ำนะครับให้น้ำไหลผ่าน ได้นะครับ ตอนนี้ น้ำยังขังเป็นแอ่งอยู่ครับ บางหม่องเนาะ แก้ไขกันไปครับผมกับการปลูกไม้ป่านะครับ ไม้ป่าไม้ยางนาครับผม อาจจะมีเสริมเข้ามาบ้าง ไม้พะยอม ไม้แดงนะครับ แต่เน้นไปหลักๆก็คือยางนาครับพี่น้อง ระยะที่ปลูกก็ สามคูณสามครับ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่า หญ้าจะงามกว่าต้นไม้แล้วครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นเล็กเหลือเกินนะครับพี่น้อง ต้นทุนน้อยครับใช้ต้น ใช้ต้นกล้าเล็กครับต้นกล้าใหญ่ลงเชื้อเห็ดก็สิอยู่ที่ สามสิบกว่าบาทนะครับตัวนี้ใช้ต้นกล้าเล็กนะครับ ต้นละสิบบาทนะครับพี่น้อง อ่าบางพื้นที่ก็พอได้อยู่ครับ บางพื้นที่ก็อาจจะมีน้ำท่วมขังแน่นะครับนะ ก็ค่อยปรับแก้กันไปครับผม กับงานปลูกป่าครับผมรับคลิปนี้ ก็ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้า มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันใหม่ครับกับงานปลูกป่านะครับผม สวัสดีครับพี่น้อง